ฐานเลย ฝาก บุญไว้กับพระทุกองค์รูปลักษณ์ทุกรูปลักษณ์ รูปลักษณ์ที่ยังไม่สูญหายไปข้าพเจ้าก็มีส่วนในรูปลักษณ์นั้น ประมาณนั้นแหละ เทพพรหมทั้งหลาย <laughs> ที่มาอยู่แถวนี้ก็ ช่วยเหลือเกื้อกูลในการเวียนว่ายตายเกิดเข้าใจไหม <laughs> เออ ไปวัดไหนก็ก็ฝากชีวิตไว้กับวัดนั้น กับพุทธังชีวิตตังนั่นแหละ ฝากไว้เลย ขอฝากบุญเนี่ยไว้กับ รูปลักษณ์ของพุทธธรรมสังฆะ รูปลักษณ์ของเทวดาที่เขาข้องพุทธศาสนา ในวัดนี้ทุกรูปลักษณ์ ผู้ที่สวดมนต์บทใดก็ตาม ก็มาตามรูปลักษณ์นี้ ก็มา ที่ข้าพเจ้าด้วย ที่วิญญาณแถวนั้นด้วยเวลาเราสวดเราก็ไปที่นั่นด้วย นะครับ